ความเป็นเด็กดีของน้องเขาอ่ะมัน inside out ออกมา แม้เรื่องที่เขาเจอกับตัวเองมันจะไม่น่าขำเลยสักนิดเดียว แต่การที่น้องเขามี mindset ที่ positive น้องเขาก็สามารถฮึบและเข้มแข็งต่อมาได้สรรเสริญนักข่าวมือถือ เพราะบางทีโลกนี้มันก็ไม่มีอะไรยุติธรรมไปซะทุกอย่าง บางทีอะไรที่เราหวังไว้ มันก็ไม่ได้เป็นตามที่เราหวังไว้ ปลื้มน้องมาก ทั้งผลงานทั้งจิตใจ มีใครได้ดูไลฟ์ปมในใจของไมกี้บ้าง น้องเขาอ่ะเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันเกิดในสวีเดน ในครอบครัวก็เลยไม่มีใครพูดอังกฤษ พูดได้สามภาษา ไทย เยอรมัน แล้วก็ Swedish พอมาอยู่ไทย โดนล้อว่าหน้าลูกครึ่ง แต่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ เลยฝึกเรียนอังกฤษเองจนคล่อง จะไปสมัครแข่งอังกฤษก็ไม่ได้ เพราะหน้าลูกครึ่ง เดี๋ยวคนหาว่าเป็น advantage แต่แต่แต่การคุยการพูดของน้องเขาเนี่ยทำให้เรารู้ว่าน้องเขาเป็นคน positive เป็นคนมองโลกในแง่บวก ไอตอนจบไลฟ์สิทำให้ทุกคนมึนงงกันไปหมด เมื่อน้องไมกี้สร้างตำนานอีกแล้ว คือรอบที่แล้วให้แฟนคลับไปชาร์จแบต รอบนี้โดนทักว่าทำ thesis กี่โมง แล้วก็ปิดไลฟ์ไปเลย ตลกมากนะเด็กคนนี้สนับสนุนน้องเขากันเยอะๆนะครับ ตอนนี้น้องเขามีละคร on air อยู่ชื่อว่าขวัญฤทัยช่อง สาม on air ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เวลาสองทุ่มครึ่ง ถ้าคุณดูแล้วคุณจะตกหลุมรักไมกี้รอบที่ล้านสรรเสริญนักข่าวมือถือ ขอตัวไปทำ thesis แป๊บนะครับ